อินเวสท์นาว ลงทุนวันนี้ โอกาสดีสร้างได้
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมือใหม่ Turn Pro กลับมาอีกแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึก
อืม
ถอดรหัสความคิดและก็แรงบันดาลใจจากบรรดากูรูของเราทั้งหลาย
อ่า
ไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงของการลงทุนหรือว่า
ครับ
แวดวงอื่นก็ตาม
เนี่ยแหละพี่ติดตามช่วงนี้มากเลย
อืม
ชอบใช่ไหมอ่ะ
<laughs> อยากไปอยู่แวดวงอื่นมาก
อยากดูว่าทีน่าจะพาไปดูวงการอะไร
เออ
ใช
ใช่ไหม
เออ่เออเออ
เพราะว่าบางทีเราอยู่กันแค่แบบเนี้ยมันก็จะ
เออ
ใช่ใช่
เป็นแบบความรู้เฉพาะด้านไง
ใช
อันนี้คือ
แต่
่
ความรู้หรือหน้าตาครับ
ด้วย
<laughs> หน้าตาเฉพาะด้าน
อ๋อ
อันนี้น่าสนใจคำ
<laughs>
ว่า
นี้
อ้าว
เออ
คนในแวดวงนี้ก็หน้าตาอย่างนี้แหละ
มันก็เป็น เอาไม่ใช่ก็เป็นการคุ้นหน้าคุ้นตาไงถ้าเกิดออกไปข้างนอกบ้างเนี่ยมันก็จะได้แบบเปิดโลกใหม่เออ่เปิด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อ่ะเออ ใช เพราะ
เออ
มุมมอง
ว่าโครงการนี้เขาบอกแล้วนะคะว่าลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้ และที่
ใช่
ครับ
สำคัญเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนคุณก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้
อ่า
ให้อุบไว้ก่อนดีกว่า ว่าจะพาไปเจอใครแต่ไม่อยากให้พลาด
อ่ะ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 ได้ได้ได้
เออ
ไม่อยากให้พลาด
จริงจริงจริง
เออ
อ่าอ่ะ
ของดีของเด็ดแต่เก็บไว้รอตอนท้าย
ใช่ ใช่อ่ะ
แล้ววันนี้น้องเพชรเองก็มีของดีมาให้นี่ไม่เก็บด้วย
นิดนึง อ๋อใช่ครับเป็นบทความของดรนิเวศน์นี่เองคือว่า
อืม อืม
cash is trash
อ้าว
อืมแปลด้วย
แปลคือว่า
เออเงินสด
เงินสดคือขยะ
อ่า
ปกติเราจะได้ยินคำว่า cash is king
ใช่
อืม
เงินสดคือพระเจ้าคือ
อืมอืม
อืม
พระราชาอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละคือมีอำนาจ
อืม
มีบันดาลให้ได้หมดเออ
อืม อืม
มันเป็นคำที่เกิดขึ้นมาจากยุคเมื่อตอนต้มยำกุ้งของเรานี่เองก็คือคนส่วนมากจะขาดสภาพคล่องครับเงินตึงมือนิดนึงก็เลยว่าเงินสดตอนนั้นเนี่ยเหมือนเป็นพระเจ้าเลย
อ่า อ่า อืม อ่าแต่ว่าในช่วงเวลาที่ตอนนี้สภาพคล่องล้นโลก
อืม ล้นโลก
ใช่ มันก็เลยเปลี่ยนไปครับปกติ
เออเปลี่ยนไป
อืม
แล้วเปลี่ยนไปนักลงทุน
ยังไง
VI ปกติเนี่ยหรือพวกนักการเงินเนี่ยเขาจะมีเงินสดเก็บไว้เพื่อประมาณ3จุดประสงค์
อืม
อืม
อืมหนึ่ง
เหมือนการสำรองฉุกเฉิน
ถูกต้อง
อืม
3-6 เดือนเผื่อเราตกงานเผื่ออะไรแล้วแต่
อืมอืม
เผื่อ เจ้านายเบี้ยว
เผื่อเกิดอะ
สอง
<laughs>
ไร
สอง
สองคือฉุกเฉินการ
ที่มัน
อ่า
เจ็บป่วย
อ่า
อ่า
เข้าโรงพยาบาล
และสาม
สามคือการเก็งกำไรหรือถือเงินสดเนี่ยรอช้อน
อืม
จังหวะ
ซื้อจังหวะการลงทุนที่ดี
อืมอืม
ทั้งดรนิเวศทั้งก็
อืม
อันที่3แหละคือรอจังหวะถือเงินสดไปเรื่อยๆ
ค่ะ อ่า อ่าอ่า
ซึ่งปกติดรนิเวศเขาจะถือเงินสดอยู่ที่ประมาณสัก1%ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ช่วง
ค่ะอืม
อ๋อ
2 ปีที่ผ่านมาหุ้นมันก็เป็น sideway แบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บบริษัทก็จะถูกก็ไม่ถูกจะแพงก็ไม่แพงดรนิเวศก็เลยเกิดไปไปมาๆทั้งปีนี้ถือเงินสดประมาณ
อืมอืมอืม อืม
40%
อืม
เอ้า
เยอะมาก
เยอะสิ
เออเพราะว่าขายไปเราไม่ได้ซื้อกลับบ้างละได้ปันผลมาก็ไม่ได้มี
ครับ ก็
ก็ไม่ได้
จังหวะในการ
เก็บไว้
reinvest
เข้าไปซื้อหุ้นตัวใหม่บ้างละอ่ะ
อ่าใช่เขาเลยบอกว่าดรนิเวศจะบอกว่าเขาอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปเพราะว่าเขาลงทุนหุ้นแบบเต็มตัวใช้คำว่าเต็มตัวคือมันอัดเต็มพอร์ตแล้วแหละมาระยะเวลาประมาณ20ปีละแต่ตอนนี้ความมั่งคั่งเขามันเริ่มเยอะ
อืม อืม อืมอืม อืม
เขาจะไม่ได้เป็นมุมมองที่จะต้อง เติบโตเขาเป็นมองที่
ตันกระแสโลกไงล้นล้นบางที
เออ ล้นเหมือนกันเขาก็ล้นเขาเป็นมุมมองที่ว่าเขาจะรักษา wealth หรือความมั่งคั่งเขาอย่างไรดี
อืม
อ๋
มากกว่า
อืมอืม
อ
เขาเลยมีการเก็บ เงินสดนี้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
พี่แต่เข้าใจว่าอาจจะเป็นคนส่วนใหญ่ด้วยนะที่เป็นนักลงทุนมาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีการกันเงินสำหรับใช้จ่ายหรือว่าอย่างที่เพชรไปบอก3ช่องทางเนี่ย
ค่ะ อืม อืมอืม อืม
ฮะ
แค่ส่วนหนึ่งพอแ
อืมอืม
อืม
ต่พอถึงณจุดจุดหนึ่งเนี่ยไอ้เงินส่วนนั้นมันเริ่มโตขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว
อืมอืม
แล้วเราอยู่ท่ามกลางภาวะดอกเบี้ยมันติดลบเอ้ย
เออ
อ่า
ดอกเบี้ยต่ำบางที่
ดอกเบี้ยต่ำ
อ่า
ติดลบ
บาง
อ่า
ไปแบบนี้ด้วยเนี่ยมัน
ที่ติดลบ
อ่า
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเก็บไว้แบบนี้มันไม่ได้แล้ว
อ
อืมื
ม
การถือเงินสดอาจจะไม่ใช่โจทย์ที่เราควรจะต้องทำ
อ่า
ซึ่งเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เนี่ยปีที่แล้วสิหุ้นอาจจะติดลบ
ค่ะ
แต่พอคนก็เหมือนเก็บเราเวท่านเองก็เก็บเงินสดแต่พอหารู้ไหมครึ่งปีผ่านไปเฮ้ยบวก15%เว้ย <laughs> เพราะฉะนั้นจะท่านจะบอกว่าจะทำให้เงินในพอร์ตเติบโตเหมือนแบบเดิมเนี่ยทั้งที่เงินเก็บอยู่ในสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ดอก
อืม อื ม มันยากมันมีความ
มันยาก
มันยากแล้ว
ท้าทายสูงมาก
ถูก
ใช่มันก็
เออ
อ่า
เลยกลายเป็นที่มาของว่าทำไม cash is trash
อ
อ่าคือืจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในบางช่วงบางตอนเนี่ยนะคะคือวัตถุประสงค์ของการเก็บเงินของแต่ละคนหรือการถือเงินสดไว้ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่
ม ไม่
ครับ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอาบรรทัดฐานเนี่ยไปวัดมันอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักแต่อย่างไรก็ดีทีน่าเชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังนำเสนออยู่ก็คือว่าแต่การถือเงินสดไว้เกินวัตถุประสงค์ที่เราจำเป็นเนี่ย
ครับ จริง อืม
ถูก
มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ที่พอเหมาะพอดีเหมือนกับแต่ก่อนละเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันต่ำอย่างที่พี่แต่บอกไปเพราะฉะนั้นแล้วการบริหารจัดการเงินสดให้ถูกต้องมันคือสิ่งสำคัญในช่วงเวลานี้ถ้าเราบริหารไม่ดีเงินที่เรามีอาจจะกลายเป็นขยะก็ได้
ครับ อืม ฮะ ถูกครับ
ใช
อ่า
่
เพราะ
ที่น่าพูดถูก
จริง
ฉะนั้น
เลยอืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็มอนิเตอร์สถานการณ์เศรษฐกิจโลกต่อไป
ใช่แล้ว
เออแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเรียนรู้แค่เฉพาะในโลกของเราขออนุญาต
อืม
ครับ
เลยแล้วกันนะคะอยากเจอแล้ววันนี้แขกรับเชิญทั้งของทางน้องเพชรแล้วก็ทีน่าเนี่ยยัง
ได้ค่ะ อืม
อืม
น่าสนใจเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยว่าจะเป็นใครพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
ค่ะ